ช่วงนี้ไปติดตามภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานด้านความมั่นคง และการบูรณาการกับการเคลื่อนไหวแก้ไขปัญหาสันติสุข สู่ประชาชนพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อตรวจติดตามงานด้านความมั่นคงและการพัฒนาจังหวัดชายแดนใต้โดยมีพลโทสันติ ศกุนตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พลโทประโมทพรหมอินทร์แม่ทัพน้อยที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าพร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาผู้อำนวยการสำนักอำนวยการหัวหน้าฝ่ายกิจการพิเศษผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าให้การต้อนรับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะได้รับฟังการบรรยายสรุปสถานการณ์ด้านการข่าวและแนวโน้มภารกิจการจัดและการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าประจำปีงบประมาณ 2567 พร้อมรับฟังปัญหาข้อขัดข้องข้อเสนอแนะจากผู้อำนวยการสำนักอำนวยการหัวหน้าฝ่ายกิจการพิเศษผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ารายงานสถานการณ์ภาพรวมและการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่
แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เปิดเผยว่าสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยืดเยื้อมากว่า 19 ปีเกิดจากการกระทำของกลุ่มขบวนการที่ใช้ความรุนแรงด้วยการลอบยิงลอบวางระเบิดทั้งต่อเจ้าหน้าที่รัฐบุคลากรทางการศึกษาผู้นำศาสนาและพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บอีกทั้งยังทำลายระบบสาธารณูปโภคทำลายภาพลักษณ์ทางเศรษฐกิจส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่อย่างกว้างขวางพร้อมย้ำว่ารัฐบาลได้มีการน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางหลักในการแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีภายใต้กรอบนโยบายการบริหารและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อสร้างหลักประกันสร้างความเชื่อมั่นนำความสงบสุขกลับคืนสู่พี่น้องประชาชนได้ใช้ชีวิตปกติสุขบนพื้นฐานความหลากหลายของสังคมพาหุวัฒนธรรมเพื่อสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืนสำหรับการดำเนินงานที่ผ่านมาสามารถสร้างความเข้าใจสร้างหลักประกันความเชื่อมั่นด้วยการมีส่วนร่วมแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งอย่างสันติวิธีสร้างสภาวะแวดล้อมที่เกื้อกูลหนุนเสริมกระบวนการพูดคุยยืนยันในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ตลอดจนข้าราชการพนักงานลูกจ้างของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าพร้อมปฏิบัติหน้าที่ตอบสนองต่อนโยบายและข้อสั่งการของรัฐบาลอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อความมั่นคงของชาติและประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนชาวไทย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าเป็นหน่วยงานสำคัญที่ขับเคลื่อนแผนบูรณาการกับทุกภาคส่วน ป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่สงบ การช่วยเหลือบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ทั้งยามปกติและภัยคุกคามที่มีความซับซ้อน ตามกรอบแนวทางแผนปฏิบัติการด้านการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 พร้อมย้ำว่าในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีความตั้งใจรับทราบปัญหาข้อขัดข้องที่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงาน จะได้หาทางแก้ไขร่วมกัน เพื่อการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น